หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ในนามสืบเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง และได้มีการปรับปรุงโครงสร้างอาคาร และพัฒนาการให้บริการด้านสุขภาพทุกกลุ่มอายุเข้าถึงบริการโรค ลดผู้ป่วยโรคเรื้อรังรายใหม่ และลดอัตรา
พี่น้องชุมชนที่ 14 บ้านคลองศาลาที่เคารพครับ ชุมชนบ้านในเมืองส่วนหนึ่งและบ้านเสลียง ตรงนี้ถือว่าเป็นด้วยความเป็นส่วนหนึ่งของเครือญาติ ด้วยความส่วนหนึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าไม่มีท่านอสมโครงการนี้ก็ไม่เกิด ขอขอบคุณครอบครัวทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ท่าน
โตแล้วรู้สึกก็เป็นโรคซึ่ง ไม่จำเป็นต้องถึงพบพบว่าต้องพบผู้เชี่ยวชาญโดยตรงที่นี่จะส่งเข้าไปในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทันที นะครับเป็นเป้าหมายอันนี้ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักนะครับของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และของกระทรวงสาธารณสุขโดยตรง
คนไข้เริ่มติดกันเจอที่โรงพยาบาลได้ สวัสดีครับ
งานศพไหมล่ะ ป้าปอซ้อนรถไป บ้านเปลี่ยนแล้วก็เก้าดาวเนี่ยมันจะเน้นไงแล้วแม้กระทั่ง
ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านคลองศาลาเนี่ยเป็น โครงการหนึ่งที่เทศบาลได้ตั้งใจไว้นะครับ จากนโยบายของ คณะผู้บริหารเทศบาลนะครับ ที่กำหนดว่าเราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองให้ดีขึ้น ในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่เราได้เล็งเห็นความสำคัญว่าสุขภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนั้น สมควรได้รับการดูแลที่ดียิ่งขึ้นนะครับ จึงมี การได้ทำความข้อตกลงกับทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ ขอความช่วยเหลือจากทาง ทีมคุณหมอนะครับ ที่จะมาทำการ รักษาดูแลพยาบาลพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้จัดทีมคุณหมอจัดทีมพยาบาลมาประจำอยู่ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านคลองศาลาแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นโครงการนำร่องโครงการแรกนะครับ ที่จะ ทำขึ้นในเขตเทศบาลของเรานะครับ เราจะมีอีก 3-4 ที่ที่เราจะจัดตั้งต่อไป ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองนี้สามารถดูแลรักษาพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ และการทำแผลผ่าตัดเล็กๆนี่สามารถทำได้ พร้อมทั้ง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีอย่างพร้อมเพรียงนะครับครบครัน ต่อไปในอนาคตก็สามารถจะทำการออนไลน์ระหว่างศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองกับโรงพยาบาลนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เท่าที่ทราบตอนนี้ก็คือทางคุณหมอเนี่ยคุณหมอจักรพันธ์กับทีมคุณหมอดวงดาวนะครับก็สามารถ บอกว่าสามารถ เบิกตรงนะครับเบิกตรงได้แล้วก็บัตรทองก็ใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงอะไรนะคุณหมอประกันสังคมก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องของ ความก้าวหน้าเรื่องของความร่วมมือนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล เมืองเพชรบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตหรือนอกเขต ให้มาใช้บริการที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านคลองศาลาแห่งนี้นะครับเราสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ในเบื้องต้นอย่างดีทีเดียวนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของทีมงานของคุณหมอทั้งสองท่านนะครับเชื่อมั่นในทีมของโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ สถานที่ใกล้เคียงแห่งนี้นะครับมาใช้บริการนะครับจะเป็นการอำนวยความสะดวกได้ดียิ่งขึ้นและถือว่าเป็นการ ลดปริมาณผู้ป่วยที่จะเข้าโรงพยาบาลด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเมืองเพชรบูรณ์ของเราแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลกับเทศบาลนะฮะ พอดีโรงพยาบาลอยู่ในอำเภอเมืองแล้วเทศบาลก็ดูแลในเขตอำเภอเมืองอยู่ แล้วก็ผู้รับบริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้อยู่อำเภอเมือง ตอนนี้ในโรงพยาบาลก็จะเห็นแล้วโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มันค่อนข้างแน่นมากและสถานที่เราขยายออกไม่ได้มาก และส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มารักษาในโรงพยาบาลก็เป็นพวกโรคเรื้อรังซึ่งเราดูแล้วก็ประมาณสักก็อาจจะถึงครึ่งหนึ่งอ่ะซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องถือว่าพบแพทย์โดยทุกครั้งตลอดไป เพราะฉะนั้นมันมีในส่วนของเทศบาลมีสถานที่นี้มันก็ความคิดในการตรงกันและเป็นนโยบายของกระทรวงด้วยที่จะต้องให้มี จัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองขึ้นมา อันนี้เป็นแห่งแรกของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะซึ่งเราก็มีพอดีปีนี้ก็โชคดีเราได้คุณหมอจักรพันธ์นะซึ่ง จบ เวชปฏิบัติทางด้าน เวชศาสตร์ครอบครัวมาก็เลยมาดำเนินเป็นตัวจักรคนใหญ่ในการดำเนินการในอันนี้นะครับซึ่งสถานที่นี้ก็จะมาให้บริการในผู้ป่วยโรคเรื้อรังซึ่งอยู่ในเขตชุมชนนี้แหละจะได้ไม่ต้องไปใช้บริการถึงในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งแออัดและเสียเวลาเขาเพื่อความสะดวกเรื่องอีกที
แล้วอย่างนอกเขตนี่คนนอกเขตนี่สามารถหรือว่าเราเปิดหมดเลยครับไม่ว่านอกเขตหรือในเขตมาได้
อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับนะอันนี้ก็คืออยากให้ในชุมชนใกล้ๆนี้ก็มาใช้บริการตรงนี้ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ในจุดนี้